อ้าวเรียกพี่อาร์มสิพี่ไออาร์มอันนั้นน้องกั้งมาทำอะไรลูก
นี่พี่อาร์มมาจีบ
ออกมานั่งรับลมเหรอกินข้าวยังคะกินข้าวยังลูกกินยังคะกินยัง
ให้ตอบป้า
พี่ พี่อาร์มเขาจะชวนน้องกั้งเล่นวิ่งกันคนละรอบเอาไหมเอาไหม
แข่งกันนะป่ะ
เอาไหมลูกเอามาแข่งกันเอาป่ะเฮ้อทำไมล่ะเอาไหมแข่งวิ่งกันตรงนี้เอาเปล่า
ว่าใครจะชนะเอาวะ
เออว่าใครชนะเอาเปล่าเออกล้าท้าพี่อาร์มเปล่าเออกล้าหรือเปล่าแหมเรียกพี่อาร์มเรียกไออาร์ม <laughs> เออเอาไง
พี่อาร์มเนี่ยพี่อาร์มเนี่ย
เอาไงเอาไงลูกเออเอาเปล่าจะแข่งกับพี่อาร์มเปล่าเออเธอไม่กล้านี่หว่าอ่า
นี่
ดูหน้าเขาสดใสเนาะเนาะดูหน้าเขาเนาะหน้าเขาสดใส
ชอบออกข้างนอก
เอ อพี่อาร์มเห็นน้องเห็นน้องกั้งวิ่งหรือยังคะพี่อาร์มเห็นหรือยังอ่าพี่อาร์มไม่เห็นว่าน้องน้องกั้งวิ่งแล้วน้องน้องกั้งโชว์หน่อยดิลูก
เอาลุกมาเร็ว
เออเออโชว์ดิโชว์ดิเฮ้
<laughs>
ยก็อย่าให้เสียฟอร์มนี่
อ่า
อย่าให้เสียฟอร์มต้องสับคุยกับพี่อาร์มก็อย่างดีเลย
อามาน้องไหวป่ะ
เออเออแม่ดีกว่าแม่เหอะเดี๋ยวน้องอาร์มเดี๋ยวอาร์มแม่ถนัดถนัดกว่าอ่ะลองนี้ลองนี้เอ
อามาจูงน้องขึ้นดิ เอาลองดิ นี่นุ่มจูงมือ
อไม่ให้พี่อาร์มจับไม่ล่ะ
อ่ะพี่อาร์มเดี๋ยวคนละข้าง
อ่ะโชว์โชว์พี่อาร์มเนี่ยพี่อาร์มไม่เชื่อเออพี่อาร์มไม่เชื่อเออโชว์พี่อาร์มเลย
เออพี่อาร์มดูดิที่เดินได้อ้าว
เออเออโชว์พี่อาร์มเลย เออ
รอป่ะ
เออเออ
พี่อาร์มรอป่ะ
เออเออเอาเออเฮ้ยเฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นเล่า
ไม่รอ นี่พี่อาร์มรอเปล่าเดี๋ยวก่อนพี่อาร์มรอไหม
เอ อ พี่อาร์มขี้เล
เดี๋ยว
เออใช่พี่อาร์มขี้เลเออ
ไป วิ่งดิ
น้องอาร์ม
วิ่งแข่งกับพี่อาร์มเร็ว
น้องน้องน้องอาร์มน้องอาร์มน้องอาร์มเราปล่อยแขนดิน้องอาร์มตามป้ามาดิน้องอาร์มตามป้ามาดิเออได้ดูน้องดิเออได้ดูน้องเออเออนะตรงนี้เออเออเอามาเดินมาหาพี่อาร์มเออเดินมาหาพี่อาร์มเร็วเดินมาหาพี่อาร์มพี่อาร์มอยู่ตรงนี้พี่อาร์มอย่าเพิ่งเดินเอออ่าน้องกั้งเดินมาหาพี่อาร์มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซื้อ
อ่ะเดี๋ยวเดินมาหาพี่อาร์มเร็ว
เดี๋ยวจะซื้อโรตีให้เดินก่อน
เออ อะไรเร็วเดินเดินหาพี่อาร์มก่อนเร็วเออไม่มีการแวะข้างทางอีกแหมอันนั้นอันแน่มีเบรกหลังด้วยนะโธ่ไม่ธรรมดานะครับเขาติดเบรกด้วยครับ
ไอ้ love you ก่อน
เออ
love you พี่อาร์มก่อนดิ
เออเออมีการติดเบรกด้วยใครมาใครมาใครมา
ใคร ใครละ
ใครใครใครไอ้โก้ใหญ่แล้วพี่เทิง
เดิน
พี่เทิงเออพี่เทิงอ่าอ่าเดินหาพี่อาพี่อาร์มดิเดินหาพี่อาร์มดิเดินหาพี่อาร์มดิอ่าหาพี่อาร์มดิเออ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 เห็นไหมมันน้องอาร์มเห็นไหม
สั่งดิสั่งโรตีดิ
นั่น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 ฮ่า ฮะ
เอาสั่ง
เออไปไปไหมไปสั่งโรตีไหมรองเท้าเขามีปะรองเท้ามีปะรองเท้าอ่ะ
เอาสั่งโรตี ไปตีนเปล่า
จะเดินไง โดนเจ็บปะสิเดี๋ยวตีนเปล่าเจ็บแน่
รองเท้าหนูไอ้พี่อ้อย เอาสั่งโรตี
ไปสั่ง เออไปสั่งโรตีให้ให้ให้รองเท้าใครวะเนี่ยเกือบใครวะ เก็บใครว่ายิ้มก่อนเออของใครก็ได้ยิ้มใส่
กินโรตีเหรอ
อ่ะไปสั่งโรตีเอง
กินโรตีต้องเรียกพี่อาร์ม
อ่ะพี่อามไปสั่งโรตีเองเอาไม่ไม่ไม่ให้ใครสั่งให้นะให้ให้น้องอามให้น้องกั้งสั่งเองสิเออดูที่จะกินโรตียังไงเอาเอามาสั่งเอง
อ่ะเดินไปมามากินก็เดินไปสั่ง
มาเดินมา
เอาอาม
อ่ะเอามาหาพี่อามอ่าอ่า อ่าอ่ามาหาพี่อามเนี่ยเก่งขึ้นแล้วเก่งขึ้นแล้วน้องกั้งมา
เอาใส่รองเท้าเนี่ย
เออเออน้องมาสั่งโรตีเองสิ จะสั่งได้ไหม
เท้าใส่รองเท้าก่อนจะไปสร้างโรตีอ่ะ
เออเออใส่รองเท้าก่อนใส่เกิบก่อนใส่เกิบก่อน
ใส่
เออ
ไม่ได้ใส่นานแล้วนะรองเท้า
เออมีการขำอีกมีการขำเขาอีก
สวม
อืม
ยัดเข้าไปเออ
มีการขำอีกอ่ะเรามาสั่งโรตีให้ป้าดูดิสั่งโรตีได้ไหม อ่าลองสั่งพี่เขาสิ
เอาสร้างเขาเอาอะไร
ถ้าถ้าสั่งไม่ได้ไม่ต้องกินนะโรตีอ่ะอ่ะเอาไง
อ้าว
อ่ะลองดิ
เอา
สั่งได้ไหม
เอาโรตีอะไร
เอาอะไร
เออ
ใส่ไข่หรือธรรมดา เอาธรรมดาหรือพิเศษ
อ่ะ
เออ
ธรรมดา
เออเออมีการมีมี
เอาใส่อะไรมั่ง
การเบรก เออเอาหมดเลยเว้ย
เอาสร้างสิ
เอาหมดทุกอย่างเลย
โรตีเนี่ยใส่แป้งไหมอ่ะ
เออใส่ไหม
ไม่ใส่เหรอ
แล้วใส่อะไรอ่ะ
เออเออเอา
ฮะ
แล้วใส่อะไรไม่ใส่แป้งลูกกินยังไงอ่ะ
เอาเอาใส่ไข่
อ่ะโรตีไม่ใส่แป้งใส่
ใส่ไข่น้องก้างอันหนึ่ง
เอาไง
ใช่เนอะ
พี่อ้อยกี่อันนะ
เออ
เริ่มดีขึ้นแล้วนะวันนั้นโดนรายการผมนะ
ใส่ไข่อันหนึ่ง ฮะ
วันนั้นโดนรายการ
ได้ดูเปล่า
ดูไหม
โอ้โห
อ้าวนี่
ดูเหรอ
เริ่มดีขึ้นแล้ว
นี่เขาดูรายการ
เออมา
เขาเป็น เอฟ ซี เปล่าถามดิ
เออ
เป็น เอฟ ซี หนูไหมถามก่อนเอาไม่
เออเออ
แล้วใส่
ต้องกิน
เออเออ
แป้งเนี่ย ต้องทอดไหม
เออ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 ดีดี
เก่งเอง
เก่งเก่งเก่ง ชอบเก่ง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  เออ
ยืน
เก่ง
กินไหมเนี่ย
อืม
หืม เก่งก็ไม่ต้องกินแล้ว
เออ
อ้าว
เก่ง จะเป็นช่วงๆนะคะจะปล่อยปล่อยปล่อยทิ้งไม่ได้จะเป็นช่วงๆบทจะเดินยาวก็เดินยาวบทเก่งแล้วก็คอยประคองมาเดี๋ยวมันจะล้ม
นานๆอืมเป็นช่วงๆอ่ะ
บทบอกเขาเขาจะเก่งอ่ะจะเก่งเขาเขาจะปล่อยตัวทันทีเลยใช่ไหมจะปล่อย
ใส่ไข่ เอาสร้างแล้วรอเอาเดิน
เออถ้าถ้าถ้าน้องเก่งน้องอาม
เอาเดินอามพาน้องเดิน
น้องอามถ้าน้องเก่งน้องอามต้องตีอย่างนี้นะ
เออตีสะกิด
เตือนเตือนสติน้องเออเพราะว่าน้องจะเก่งบางช่วง
ตีอ่ะตี ไป
ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บหรอก
เอาเดินเดี๋ยวค่อยมาเอา
เออ เออน้องเดี๋ยวน้องน้องโมโหน้องก็ฟาดตีลังกากลับเอง เหมือน <laughs> อ่ามาขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวพี่ก็เสร็จแล้ว
ไปทางโน้น
แต่เขาเอามาให้อืมลองนี่
เอา
ย่าวางข้างบนดีกว่าแม่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวเสียว เอาขึ้นข้างบนข้างบนดีกว่า
หัวฟาด
เดินง่ายกว่ากัน
ใส่ไข่อันหนึ่ง
อืม อืม เอาข้างบนดีกว่า
ก็
อืมอืมอืม อืม
ใส่ไข่อันแล้วก็ไม่ใส่ไข่สองอันนะหนู
เออเออขำขำ นะเขาก็เริ่มเริ่มเก่ง
เก่งเก่ง
เขาเริ่มเก่งขึ้นเออเออเออ
พยายามหาให้ไหวแค่นั้นแหละ
น้องน้องเขาจะมีเบรกเบรกหลังอย่างเดียวเบรกหน้าไม่มี
ตอนมาช่วยเนี่ยเอาไหวอ่ะ เอาถอดเท้า
เออถอนเท้าเออเออเออ
ถอดเท้าลูก เท้าเออ
เออ
ไป
น้องอามน้องน้องน้องอามน้องอามมาอยู่หน้าน้อง
อาปล่อย อามาอยู่หน้า
น้องกั้งเออให้เขาเดินมาหา เออให้แม่เขาประคองข้างหลังอย่างเดียว เขาคอยประคองบทเขาจะเก่งเขาก็จะประพรดอ่าอ่าเนี่ยนะบทเขาจะเก่งเขาจะอย่างเงี้ย แต่เขาถือว่า น้องอามก็ถือเอ
ไอ้เลิฟอยู่ก่อนนอน
น้องกั้งก็ถือว่า ฝึกนะเขาจะฝึกแม่เขาจะฝึกตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ เอฟ ซี ให้น้องออกกำลังกายเดินอย่างเงี้ยนะ
อยู่คนดูก่อนจะค่อยนั่ง
ฝึกบางช่วงแล้วก็พักมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเขาจะฝึกนะคะไม่ใช่ว่าเออนั่งรถเข็นตลอดหรอกนะคะ
วิ่งดิ
นั่งรถเข็นเนี่ยเพราะไปอาบน้ำแล้วเข้าห้องน้ำ แต่บนเนี้ยแม่เขาจะฝึกเช้ากว่าแต่ช่วงเย็นช่วงกินข้าวจะเย็นสี่โมงเนี่ยเขาจะฝึก ไปไหนอ่ะออกมาข้างนอกก่อนอย่าเพิ่งเข้าออกนอกก่อนออกนอกก่อนเออเออ
เออเออเดี๋ยวรอนี่ไงรอโรตี
เนี่ยขยันเบรกจังเลยนะ <laughs> ขยันเบรกไม่มีแต่เบรกหลังอะเบรกหน้าไม่มีอะ
วิ่งเลยก็ได้นะวิ่งเลยอืมวิ่งดีกว่าวิ่งแข่งพี่อาร์มดีกว่าปะ
วิ่งไหมวิ่งไหม เอาลองลองวิ่งให้ให้พี่อาร์มดูดิเออวิ่งดิวิ่งให้พี่อาร์มดูดิ
เร็ว เร็ว
เออเออเออป้าจะไม่ทันเว้ยเออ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 อ้าวอ้าว
เออ ไปวิ่ง
อืมอืมแหม เขาสั่งให้วิ่งก็วิ่งนะสู้ใช่นะ
อืม
ยุขึ้นนะด้วย เออยุขึ้นด้วย
วิ่งได้แล้วอ่ะหายแล้ววิ่งอ่ะ
เออเออ ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเขาเขาไม่เก่งเขาดีนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะมันเก่งเก่งอย่างเดียวแหละ
เขาเก่งที่เขาเขาก็จะทรุดลงไปเออถ้าเขาเก่งถ้าเขาไม่เก่งเขาก็เดินในนี่ได้เออ
ถ้าไม่เก่งมันปกติเลย
มันมันมัน
มามา
มันอยู่จุดเดียวค่ะ เอฟซีไอจุดเก่งนี่แหละ
มันจะเก่งเป็นช่วง
ถ้าถ้าเก่งแล้วเขาเขาจะจะร่วงเลย
ๆอ่อน
อ่อนลงไปเลยเออเนี่ยถ้าเก่งแบบเนี้ย
แต่ถ้าทรงตัวได้ก็จะ
เหมือนคล้ายๆว่า
ถ้าทรงตัวได้จะเป็นอย่างนี้
เออเออ
ถ้าทรงตัวไม่ได้ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้
แบบนั้นเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่อนไปเลย
อ่อนไปเลยอืมใช่ สงสัยจะมีไฟฟ้าในตัวแล้วป่ะโดนช็อตอยู่เรื่อย ยังไง
เออใครมันจี้อยู่ในนี้ก็ไม่รู้
เออสงสัยแบตเตอรี่เยอะอ่ะ รู้อ่ะหัวเราะรู้อ่ะ เห็นไหมเก่งมาก
เลิฟยูนี่เลิฟยูนู่นใครมาเรียกดิ
เห็นไหม เออพี่อาร์มเก่งไหมน้องก้างเก่งไหม นี่น้องก้างเก่งไหมนี่ อ่าพี่อาร์มได้เห็นพี่อาร์มยังไม่เห็นน้องก้างเดินค่ะพี่อาร์มได้เห็นแล้วนะจูงเดินสบายๆแล้วถ้าเขาไม่เก่งนะ
เดี๋ยวจะเป็นนางเอก นี่พระเอกนี่นางเอกปะ
เนี่ยถ้าเขาไม่เก่งเขาก็จะเดินแบบพิ้วๆอย่างเงี้ยเออถ้าเขาเก่งเขาจะ
เอ้ยทำไมมัน
โน้มตัวเหมือนเหมือนเหมือนเบรกอ่ะ เหมือนเบรกอ่ะ
ใครเลยนู่น
<laughs> เออใคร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 
เรียกดิเรียกลุงดิ
ใคร
มาร้องเพลง
เออเออเออดูดิลุงณเดชน์
เรียกลุงนะดิมาร้องเพลง
เรียกเลยลุงณเดชน์
เรียกมาร้องเพลงเด้อ
เออมาร้องเพลงดิ
ชัดด้วยพูดยาว
พูดยาวด้วยชัดด้วยเอาเอาเอาบอกก็จะพูดยาวก็พูดยาวนะเอา
ลุงณเดชน์มาเร็ว มาร้องเพลงทรงยังแบดหน่อย
เออเขาบอกลุงเออ
ได้ปะ
เออ
ร้องไงทรงยังแบด
ส่งยางแบดอะไรนะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
เต้นนี่ไม่รู้จัก
เต้นเหรอเออเต้นเหรอท่าเต้นหรือท่าอะไรท่าที่เบรกหลังเนี่ยคือ เต้นเหรอฮะ
เต้นเต้นก่อน
เออ
ยืนตรงๆยืนข้าตรงๆ
เออ
พอไปเที่ยวดูหนังพาไปนั่งจูจี
เออ
เออเออ
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเก็บดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เต้นดิ เออละร้องร้องป้า
ร้องไหมร้องไหมร้องไหม
เสียบหูให้ตั้ง หลายหนละเสียบหล่นเสียบหล่นละตั้งห้าหกที
I love you I love you เออ
ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่เสียดายจัง
เออ
แม่เสียดายจัง
เอ๊ะมีการร้องตามลุงณเดชน์ด้วยแหมเสียดายจังว่ะ
โอ้ยอยากได้กินโรตีแน่เลยอย่างเงี้ย
เก่งขึ้นเยอะนะน้องเอออยากให้ เอฟ ซี ให้กำลังใจน้องกั้งนะเห็น รอว่าเออป้าจะอัปเดตให้ให้น้องนะคะ
เออ I love you
จะบอกอาการไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงบ้างน้องดีขึ้นจะเริ่มวิ่งให้พี่อาร์มดูแล้วนะร้องเพลงก็แล้วด่าได้ด้วยแล้วเรียกชื่อก็แล้วนะ
ด่าได้
<laughs> เหลือแต่วิ่งแบบว่าสี่คูณร้อยอยู่ตอนนี้เหลือวิ่งสี่คูณร้อยวิ่ง
เออ
ตีห้าไม่ถึงก็ทวนคิดทบทวนเรื่องราวฝันดี
ได้กลับบ้านเลย
เมื่อคืนฝันดีนะตบฝันวันว่าพบผู้ชายยอดดี
เออ
ร้องตาม
เอาพาไปเที่ยวดูหนังเอาพาไปนั่ง
<laughs> มีการเต้นเนี่ยเราเราเพี้ยนเพี้ยนหน่อย
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเก็บหลอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
ดำดวนเพี้ยนเพี้ยน เพี้ยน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 
ตกใจตื่นมา แม่ แม่
แม่แม่อะไร
เสียดายจัง
เออ เออ เออมีเบรกหลังอีก เนาะ
อย่าเบรกมากดิ
แต่แม่เอ่อน้องเวลาเปิดเพลงเขาร้องตามได้ใช่ไหมเลอะอืมเนี่ย
ได้ค่ะได้
เอฟ ซี
เพลงที่เขาเคยร้องเคยอะไรมันจำได้หมด
ถ้า อืมถ้าแบบว่าไม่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 เกี่ยว
แต่ว่าจะช้าไปนิดนึง
อืมแต่ถ้าไม่ไม่เกี่ยวกับแบบช่องปิวนะว่าอยากจะให้ดูการร้องเพลงของเขาเปิดอะไปทำนองเพลงแล้วเขาก็ร้องตามได้ด้วยแต่นี่เราให้
อืมร้องตามได้หมด
เอฟ ซี ดูไม่ได้ตรงนี้ไงเพราะเดี๋ยวช่องปิวนะใช้แบบร้องแบบเล่นๆธรรมดาได้นะมีดนตรีดนตรีก็ลำบากนิดนึง
ดีแดดีแดแดดีแด
ก็เลยว่าเออเออ
ดีแดแดดีแดทำมือกันทำมือกันดี
เต้นได้ดิ
เออ
แดดีแดดีแด
เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้น้องเรื่อยๆนะคะจะอัปเดต
จริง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  บ้านของพี่ทำนา
อัปเดตให้เรื่อยๆเนาะ
ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อบ้านที่ทำอะไร
ทำอะไร
ทำนา
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ตอบไม่รู้อ่ะคุณแม่จะมีอะไรฝาก
เกลือดิ
เอฟ ซี ไหม
อ้าวเร็วกดติดติดตามน้องกั้งด้วยนะคะ
เอออ๋อไหนไหนไหนมือไหว
บ้านน้องกั้ง บ้านน้องกั้ง
จะ
ระวังนะ
ทำอะไรคะ
อัปเดตอาการให้ดูนะคะ
น้องอาร์มน้อง มือ
บ้านน้องกั้งทำอะไรคะ
มือหนักเหมือนกัน
ค่ะ
บ้านของพี่ทำนา
เออเออ
ทำนา
เต้นดิจะทำอะไร
เออเออ
ปลูกข้าวทุกเมื่อน้อง
เต้นเต้น
เออเออเออ
ทำอะไร น้องก็ทำนาเกลือสิพูดสิ
ทำอะไรเนี่ย
เออ
น้องก็ทำนาเกลือขายข้าวนั้นซื้อข้าวกินเดี๋ยว
นาเกลือพูดดิ
ขายข้าวซื้อข้าวกินขายเกลือซื้อข้าวกิน
ร้องร้องอย่างนั้นนะ เขาร้อง
ลุงมั่วแล้วตอนนี้ลุงมั่ว
ขำไหมเนี่ย
เอ้ยลุงมั่วว่ะ
ไม่ถ้าร้องถูกจะขำไหม
เออเออก็บอกลุงมั่วดูดิ
เออ ใช่ป่ะ
เขาต้องร้องผิดเลยเขาต้อง
มุก
เออเออ
ขำ
มุกแป๊กใช่ไหมเอาเดิน
เนี่ยดูนะเวลาเขาเดินเขาจะเดินพิ้วเลยแต่เวลาเวลาเขาเออเก่ง คือเก่งเมื่อไหร่เขาเขาจะปล่อยตัวโดยที่ไม่ไม่ไม่รู้ตัวเราต้องคอย
โน่นโน่นโน่น
แม่แม่จะคอยประคอง
I love you ก่อน เออ I love you ก่อน
นี่จะหมอนให้น้องเนี่ย
เอาเดิน
บนตึกเนี่ยเรียกชื่อได้ทุกคนแล้วค่ะเรียกชื่อได้หมดแล้วนะ เรียกชื่อได้หมดทุกคนแล้วอันนี้
วันนี้มันจะเซเยอะหน่อย
อืม
วิ่งอะไรวิ่ง
เดินไปเรื่อยแต่เราต้องคอยประคองข้างหลังเวลาบทเขาเก่งเขาจะปล่อยตัวต้องคอยระวังในช่วงที่เขาเก่งนั่นเอง แต่ว่าถ้าเขาไม่เก่งเขาก็เดินพิ้วเลยใช่ไหมแม่เวลาเวลาเขาไม่เก่งเนาะเขาก็เดินพิ้วเลยเนี่ย
เอาไปหาพี่อาร์ม เดินคิ้วเลยแหละอ่ะลองเดินดิ
เอฟซีรอ ตาม
เดินไปหาดิ
นะคะ
ไปยาย่าดิ
เรื่อยๆ
อ่ะไป
เห็นไหมเนี่ย หาพี่อาร์มพี่อาร์มคอยมองคอยจับน้องอ๋อนั่งแล้วอ้าวโอเคพักแล้ว
เฮ้ย เห็นใช่ไหม
นะอ้าวบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye นี่ก่อน
บ๊ายบาย เอฟซีก่อนเลยลูกบ๊ายบายก่อนให้พี่พี่ให้กำลังใจบ๊ายบายลูก
นี่นี่ bye bye ก่อน
I love you ด้วย
I love you ไง
I love you
เร็วจะจบ
เร็วเร็ว I love you I love you
แล้ว ทำไงเร็ว
ทำไงลูก I love you ทำไง
อ่ะอดกินโรตี
อ่ะทำให้ผู้ผู้พี่พี่ดูก่อนพี่ เอฟ ซี เร็วๆลูก I love you ก่อนเร็ว
I love you ก่อน
I love you ก่อน
ไปช้าๆมันจะ
เออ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 อะ
ไป ขอบคุณค่ะ
อะ อะอ่ะอย่าเพิ่งมา I love you I love
ค่ะขอบคุณ
I love you ก่อน I love you ก่อน
you
I love you.
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
I love you อ่าเก่งมากลูก
ตรงนี้